คำพูดทรงพลังในตอนเช้า ชีวิตของคุณคือของขวัญ ตื่นเช้าขึ้นมา คุณก็จะรู้เลยว่า คุณรักและยอมรับตัวเองมากที่สุด คุณใจเย็น และพร้อมที่จะรับฟังคำยืนยันนี้ คุณอาจจะหายใจเข้าลึกๆสักสองสามครั้ง แล้วผ่อนคลายตัวเอง ในตอนเช้าตื่นมาเป็นโปรแกรมเชิงบวกที่ดีที่สุด ที่คุณจะอนุญาต และรับมัน เข้าไปสู่จิตใต้สำนึกอันไร้ขีดจำกัดของคุณ จงผ่อนคลายและเปิดรับ ฉันตื่นมารักตัวเองทุกวัน ฉันรู้ว่าฉันรักตัวเองมากที่สุด ฉันยอมรับตัวเอง ฉันเคารพตัวเอง ฉันใจเย็น ฉันมีความสุขกับตัวเองในเช้าวันนี้ และฉันพร้อมแล้วที่จะประสบความสำเร็จ ฉันสงบสุขกับตัวเอง ตั้งแต่เช้าและตลอดวัน ฉันสงบสุขกับโลก ฉันสงบสุข ฉันสงบสุข ฉันผ่อนคลาย ฉันผ่อนคลาย ฉันอยู่ในการควบคุมความคิดและอารมณ์ ฉันเป็นเจ้านายของความคิด ฉันเป็นเจ้านายของอารมณ์ ฉันคือเจ้านายของชีวิตฉัน จิตใจของฉันทรงพลังที่สุดในเช้าวันนี้ และตลอดทั้งวัน ฉันทรงพลังที่สุด ฉันมีพลังที่จะสร้างอะไรก็ตามที่ฉันคิด ฉันคิดอะไร สิ่งนั้นก็เกิดขึ้น ง่ายๆสบายๆ ฉันรู้สึกมีความสุข ตื่นเต้น สงบสุข ในเช้าวันนี้ ความเป็นอยู่ของฉันดีที่สุด คุณภาพชีวิตของฉันดีที่สุด ฉันรู้สึกขอบคุณ ฉันรู้สึกถึงสันติภาพในชีวิตของฉัน ความเป็นอยู่ที่ดีของฉันทำให้ฉันสงบสุข และมีความสุขที่สุด ฉันเต็มไปด้วยพลังงานบวก ฉันมักจะแสดงตัวเองด้วยจิตใจที่สงบสุข ฉันรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันมีความสันติสุขภายในจิตใจ ฉันมีการสื่อสารที่ดีกับตัวเอง และฉันมีการสื่อสารที่ดีกับผู้อื่น ศักยภาพของฉันไร้ขีดจำกัด ฉันรู้สึกขอบคุณตัวเอง และสำนึกรู้คุณ ร่างกายนี้ ลมหายใจนี้ ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันทรงพลังกับปัจจุบัน ฉันรู้สึกดีกับปัจจุบัน ฉันสำนึกรู้คุณปัจจุบัน ฉันกล้าที่จะคิดดี ฉันสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการ ฉันมีศักยภาพ ฉันเป็นศูนย์กลางในพลังงานแห่งจักรวาล ฉันมีความสงบสุขในหัวใจของฉัน ทุกๆวัน ฉันหล่อเลี้ยงร่างกายด้วยอาหารเพื่อสุขภาพ ฉันมีสุขภาพที่ดี อุดมสมบูรณ์ ฉันเหลือเฟือ ฉันขอบคุณที่ฉันมีอาหารที่ดีในการรับประทานทุกวัน ฉันขอบคุณที่สุขภาพของฉันแข็งแรงทุกวัน ชีวิตและลมหายใจของฉัน คือของขวัญที่ดีที่สุด ฉันตื่นนอนทุกวันด้วยความตระหนักรู้ ฉันแอคทีฟ ฉันมีคำตอบกับทุกเรื่องที่ฉันอยากรู้ ฉันสื่อสารกับตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันรักและยอมรับในตัวเอง ไม่มีอะไรหยุดยั้งฉันได้ ฉันกล้าหาญ ฉันทรงพลัง ฉันเป็นอัจฉริยะ ฉันเคารพตัวเอง ฉันคือคนสำเร็จ ความฝันทั้งหมดของฉันดำเนินได้อย่างราบรื่น สบายๆ ด้วยพลังแห่งจักรวาล อันไร้ขีดจำกัด วันนี้ฉันประสบความสำเร็จอย่างมากมาย ฉันทำซ้ำในคำยืนยันในเชิงบวก ทุกๆวัน ด้วยความสำนึกรู้คุณ พลังงานของฉันเข้มข้นขึ้นทุกที และแน่นอน จิตใจของฉันมีความทรงพลังที่สุด ฉันมีพลังมากมายที่จะสร้างอะไรก็ได้ตามที่ฉันคิด ฉันมีทรัพยากรทั้งหมดที่ฉันต้องการอยู่แล้ว ภายในตัวของฉัน ฉันบรรลุเป้าหมายตามที่ต้องการในวันนี้ ฉันเป็นคนที่สร้างสรรค์ การยืนยันของฉันในวันนี้ทำให้ฉันสามารถสร้างความเป็นจริงได้ ฉันยอมรับข้อเสนอจากคำยืนยันนี้ ฉันเชื่อในตัวเอง ฉันเชื่อในพลังแห่งจิตใต้สำนึกอันไร้ขีดจำกัด ฉันสามารถบรรลุเป้าหมายได้ในวันนี้ และตลอดเวลาที่ฉันคิด ในแต่ละวัน ฉันสร้างโชคดีของฉันทุกๆวัน ฉันโชคดีในการบรรลุเป้าหมายทุกวัน ด้วยใจที่เบิกบาน สดใส ฉันเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความรัก ไม่ว่าใครก็ตามที่เจอฉัน รักฉัน และฉันเป็นที่รักของทุกคน ฉันรักและยอมรับในตัวเอง ฉันยอมรับเอกลักษณ์ในตัวเอง ฉันขอขอบคุณผู้สร้างอันไร้ขีดจำกัด และทุกสิ่งในชีวิตของฉัน ราบลื่น ราบลื่น ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับชีวิตที่ดีของฉันในวันนี้ ฉันมีวิธีที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จทุกวัน ฉันรู้เท่าทันจักรวาล ว่าสนับสนุนและเกื้อกูลฉันตลอดเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดการเงิน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันศรัทธาในตัวเอง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีสุขภาพที่ดีและอุดมสมบูรณ์ ฉันมีแรงจูงใจที่จะออกกำลังกาย เพราะฉันเคารพร่างกายของฉัน เมื่อฉันตื่นนอน ฉันรับรู้ได้ทันที ว่าฉันมีทักษะและความสามารถในตัวเอง มีความอัจฉริยะในร่างกายและจิตใจ ฉันมีไอเดียพันล้าน ฉันนับถือตนเอง ฉันยอมรับตัวเอง ฉันยอมรับตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันมีแรงจูงใจที่จะประสบความสำเร็จในทุกวัน ฉันลงมือทำทันที ฉันลงมือทำทันที ฉันเป็นคนที่มีวินัย ฉันรับผิดชอบทุกอย่างที่ฉันทำ ฉันคือของขวัญของโลกใบนี้ และชีวิตของฉันก็คือของขวัญ ลมหายใจของฉันก็คือของขวัญ ฉันตื่นมาทุกวันและตระหนักรู้ว่าฉันควบคุมความคิดของตัวเองได้ และควบคุมอารมณ์ของฉันได้ ฉันมีสภาวะอารมณ์ที่สมดุลและพร้อมสำหรับความรัก และพร้อมสำหรับการงาน และพร้อมสำหรับการเงิน ฉันคิดว่ามันง่ายมาก ที่จะแสดงความรักต่อผู้อื่น ความรักของฉันมีคุณค่า ฉันเรียนรู้มากขึ้นทุกๆวัน ฉันพัฒนาตัวเองมากขึ้นทุกๆวัน ฉันรู้สึกขอบคุณและรู้สึกดีใจ ที่ตอนนี้ชีวิตของฉันเจริญก้าวหน้า ธุรกิจเติบโตพันล้าน ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองประสบความสำเร็จ ฉันยอมรับตัวเอง ฉันศรัทธาในความเก่งของตัวเอง โดยไม่ตัดสินตัวเอง โดยไม่โทษตัวเอง ฉันรู้สึกผ่อนคลาย ฉันปลอดภัยและมั่นคงเสมอ ฉันมีสุขภาพที่ดี แข็งแรง แข็งแกร่ง และเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ฉันเลือกที่จะมีสุขภาพที่ดี ฉันเลือกสภาพแวดล้อมของฉัน ฉันเลือกชีวิตในอุดมคติของฉัน ฉันเลือกร่างกายในอุดมคติของฉัน ฉันรู้ความหมายของการมีชีวิตอยู่ ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง ฉันนับถือตัวเองมากที่สุด ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยพลังแห่งความรัก ฉันยืนหยัดเพื่อตัวเอง ครอบครัว คนที่ฉันรัก และผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ ที่มีโอกาสได้ซื้อสินค้าและบริการของฉัน พวกเขาจะมีความสุขเมื่อได้ใช้บริการของฉัน พวกเขารักฉัน ผู้คนมากมายรักฉัน ฉันมีความสุขกับคำขอบคุณของผู้คน ฉันมีความสุขที่สินค้าและบริการของฉันออกไปช่วยเหลือผู้คนมากมาย ฉันมีความสุขที่ได้รับคำขอบคุณทุกวัน ธุรกิจการงานของฉันเจริญก้าวหน้าและเติบโตถึงที่สุด ฉันมีรายได้ Passive Income ฉันทำงานที่ฉันรักและมีรายได้ Passive Income ฉันมีเงินเก็บเหลือเฟือ ฉันมีรายได้มากมายเข้ามาในบัญชีทุกๆวัน เป็นเงินก้อนใหญ่ ฉันสร้างเงินมหาศาลได้อย่างง่ายดาย ฉันศรัทธาในความเก่งของตัวเอง ฉันทำงานอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันลงมือทำทุกวันอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันรับผิดชอบในชีวิตฉันอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันมีนิสัยเศรษฐีอย่างเป็นธรรมชาติ ในวันนี้อะไรก็ตามที่ฉันคิด ฉันได้มันทั้งหมด ฉันมีเสน่ห์และดึงดูด ในโลกใบนี้ ผู้คนนำเงินมากมายมากองให้กับฉัน ฉันเป็นที่รักของทุกคน ทุกสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับฉัน ทุกวัน ทุกเวลา ฉันมีความสุขกับการใช้ชีวิตที่ตื่นเต้นและสงบสุขไปด้วย ขอบคุณตัวเองที่เคารพตัวเอง และขอบคุณคนอื่นที่เคารพฉันเช่นกัน ฉันหลงไหลในธุรกิจของฉัน ฉันหลงไหลในการขายของฉัน ฉันหลงไหลในการพูดของฉัน ฉันหลงไหลในสินค้าของฉัน ฉันหลงไหลในตัวเอง ฉันหลงไหลในธุรกิจของฉัน ฉันไว้ใจในธุรกิจของฉัน ความสงบภายในคือสิ่งสำคัญที่สุดกับฉัน ฉันทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายนี้ทุกวัน ในขณะที่จิตใจของฉันไว้วางใจธุรกิจ ในขณะที่ฉันใจเย็นและไว้วางใจ ว่าฉันสามารถบรรลุเป้าหมายได้ยอดเยี่ยมทุกๆวัน ขอบคุณจักรวาลที่เกื้อกูลฉันทุกๆวัน ขณะนี้ธุรกิจของฉันเติบโตพันล้านเรียบร้อยแล้ว ฉันทรงพลัง ฉันมีพลังงานสูง ฉันได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ เพื่อให้ฉันบรรลุเป้าหมาย ฉันมีทรัพยากรทุกอย่างในตัวเองอยู่แล้ว การเก่งการพูด การเก่งการขาย การเก่งการเจรจา การเก่งโน้มน้าวใจ ฉันเก่งทุกอย่างที่ฉันอยากจะเป็น ฉันมีความเป็นอัจฉริยะในตัวเอง ฉันเลือกที่จะประสบความสำเร็จเท่านั้น ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ฉันโชคดีจริงๆ ฉันได้รับโอกาสดีๆทุกๆวันจริงๆ ฉันสงบสุขกับตัวเอง ฉันมีความกตัญญูสำนึกรู้คุณ ผู้คนรักฉัน และเคารพฉัน ฉันก็รักและเคารพผู้คน ลูกค้ามากมายเต็มใจโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน ง่ายๆสบายๆ และเงินเข้าบัญชีของฉันทุกๆวัน ลูกค้าโอนเงินมาให้ฉันง่ายดาย ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่สบายๆทุกวัน ฉันสำนึกรู้คุณในการเงินของฉัน ฉันสำนึกรู้คุณในธุรกิจการงานของฉัน ฉันสำนึกรู้คุณลูกค้าของฉัน ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงินของฉัน ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับธุรกิจการงานของฉัน ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คน ฉันรับใช้ผู้คนด้วยความศรัทธาและความสำนึกรู้คุณ ฉันสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเอง ครอบครัว คนรัก และลูกค้าของฉัน ฉันเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกทุกๆวัน ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความสำเร็จ ฉันแข็งแรง ฉันแข็งแกร่ง ฉันตื่นเต้นกับความเป็นตัวเอง เป็นคนมหัศจรรย์ ฉันตื่นเต้นกับปาฏิหาริย์ในชีวิตทุกๆวัน ฉันตื่นเต้นกับทรัพย์สินพันล้านทุกๆวัน ฉันตื่นเต้นกับความสำเร็จของฉันทุกๆวัน ฉันมั่นใจ ฉันถูกห้อมล้อมด้วยความรัก ทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งหมดที่ฉันต้องการ อย่างรวดเร็ว ง่ายๆ สบายๆ ฉันราบรื่นที่สุด ฉันบอกรักตัวเองทุกวัน ฉันขอบคุณการมีชีวิตอยู่ของฉัน ฉันขอบคุณลมหายใจของฉัน หัวใจของฉันเมตตากับตัวเอง หัวใจของฉันเปิดกว้างที่สุด ฉันพูดแต่คำบอกรักให้กับตัวเอง ฉันรักตัวเองมากที่สุด ความรักที่บริสุทธิ์ของฉัน ผลิตเงิน ผลิตความมั่งคั่ง ผลิตความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม ผลิตการงานที่ราบรื่น ฉันรู้สึกขอบคุณ และรู้สึกดีใจ ทุกอย่างราบรื่นไปหมดเลย ฉันมีค่าในตัวเอง ฉันมีค่าที่จะมีความรักดีๆ และซื่อสัตย์เอาใจใส่ฉัน ฉันมีความรักอยู่รอบตัวเต็มไปหมด ฉันมีคู่ครองที่ซื่อสัตย์ ฉันมีคู่ครองที่รักฉัน ฉันมีค่าควรแก่ความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม ฉันมีคนรักที่ดี ฉันสำนึกรู้คุณในความสัมพันธ์ที่ดี ฉันมีชีวิตของตัวเอง และสนุกกับสิ่งที่ฉันชาญฉลาด ฉันรู้สึกปลอดภัยและมั่นคง เพราะจักรวาลเกื้อกูลฉันเสมอ ฉันรักตัวเอง ฉันรักจักรวาล ฉันยกโทษให้ตัวเอง และให้อภัยตัวเอง ฉันยกโทษให้คนอื่น ฉันให้อภัยคนอื่น ฉันเข้าใจและเรียนรู้ว่าทุกอย่างก็แค่มาเป็นบทเรียน ให้ฉันพัฒนาตัวเอง ฉันสงบสุขกับทุกอย่าง ฉันสงบสุขกับทุกสถานการณ์ ฉันจึงมีความเป็นอิสระกับตัวฉันเอง ฉันเป็นอิสระจากทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความกังวล ความกลัว ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง ความสมบูรณ์แบบอยู่ที่ตัวของฉัน ฉันควบคุมตัวเองได้ดีที่สุด ฉันคือความสุขและสนุกสนาน ฉันคือความสงบสุข ฉันจึงมีภาวะโฟลว์และลื่นไหล อย่างง่ายๆสบายๆ ทุกอย่างที่ฉันคิดและต้องการเกิดขึ้นง่ายๆสบายๆ ฉันมักจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆเสมอ ฉันเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ ด้วยความแข็งแกร่งและอัจฉริยะ ทุกๆวันของฉันเริ่มต้นและจบลงด้วยความสำนึกรู้คุณ และความสมบูรณ์แบบ ฉันคือความทรงพลัง ฉันคือครอบครัวของจักรวาล ฉันมีความสุข ฉันยกโทษและให้อภัยทุกคนที่เคยทำร้ายฉัน ฉันเป็นอิสระ ฉันเป็นอิสระ ฉันเป็นอิสระจากทุกสิ่ง ทุกประสบการณ์คือการเรียนรู้ของฉัน ทุกประสบการณ์คือความสำเร็จ ฉันเป็นวิสดอมให้กับตัวเอง ฉันเป็นผู้มีสติปัญญา ฉันมีสมาธิกับตัวเอง ฉันมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ฉันไปได้ดีเสมอทุกอย่างที่ฉันอยากจะไปและเป็น ฉันมีความเคารพนับถือตัวเองอย่างสูง ฉันให้เกียรติกับตัวเอง ฉันให้เกียรติกับผู้อื่น ฉันเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ เมื่อฉันเปลี่ยนความคิด โลกรอบตัวฉันก็เปลี่ยนไป ตอนนี้ฉันพร้อมที่จะสงบสติอารมณ์ อยู่กับสิ่งที่ใช่ ใช่ ใช่ ทุกอย่างมันใช่ ใช่ ใช่ ตอนนี้ชีวิตของฉันสมบูรณ์แบบแล้ว ฉันเห็นตัวเองอย่างยอดเยี่ยม ฉันมีความสุขกับตัวเองในตอนนี้ ฉันโฟกัสและจดจ่ออย่างชัดเจน ฉันคือแม่น้ำแห่งความมั่งคั่ง ฉันทรงพลังมาก ความคิดของฉันและความเชื่อของฉัน อยู่ภายใต้การควบคุมของฉัน ฉันรู้ว่าความคิดสร้างสิ่งที่ดีงามเสมอ ฉันรู้ว่าความคิดสร้างความเป็นไปได้เสมอ ฉันเลือกที่จะประสบความสำเร็จในทุกสถานการณ์ที่ฉันอยากจะอยู่และเป็น ฉันทำได้ทุกอย่างที่ฉันอยากจะทำ เพราะฉันเป็นอัจฉริยะ ฉันมีศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างที่เป็นอยู่ ฉันยอมรับตัวเอง และฉันรู้ดีว่าฉันเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้ ฉันสามารถมอบความรักที่ไม่มีเงื่อนไขให้กับตัวเอง ฉันเลือกที่จะรักตัวเองมากที่สุด ฉันเลือกที่จะเป็นบ่อน้ำแห่งความรักและความสำเร็จ ฉันรักตัวเองอย่างที่ฉันเป็น ฉันมีความรักมากมายที่จะให้กับตัวเอง มันเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบ ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ขณะนี้จักรวาลได้นำทางฉันสู่ปัญญาอันไร้ขีดจำกัด ฉันมีความสงบสุข ฉันมีความสุข ฉันรู้ชัดเจนว่าชีวิตของฉันถูกชี้นำโดยพลังอันไร้ขีดจำกัด โดยการปรากฏตัวของพระเจ้าในตัวฉัน ฉันเป็นพระเจ้าในตัวเอง ฉันเป็นศูนย์กลางแห่งชีวิตฉัน ฉันเป็นศูนย์กลางแห่งชีวิตที่สงบสุข ฉันคือของขวัญของโลกใบนี้ ฉันตื่นขึ้นมาทุกวันและตระหนักรู้ว่า ฉันยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนเก่ง ฉันอัจฉริยะ ฉันสบายใจกับตัวเองที่สุด ฉันรู้ดีว่าจักรวาลเกื้อกูลฉันตลอดเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จ ทุกๆวันฉันดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจและกล้าหาญ จิตใจของฉันทรงพลังที่สุด ฉันมีทรัพยากรทั้งหมดที่ฉันต้องการอยู่แล้ว เพื่อให้ฉันบรรลุเป้าหมาย ฉันเป็นคำยืนยันของฉันเอง และคำยืนยันนี้ช่วยให้ฉันสร้างความเป็นจริงได้ในวันนี้ ฉันแค่เชื่อและศรัทธา และฉันศรัทธามันเสมอ ฉันสามารถบรรลุเป้าหมายได้ทุกวัน ทุกเวลา ฉันสร้างโชคดีให้กับตัวของฉันเอง ฉันตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจนทุกวัน ชีวิตของฉันเป็นสุข และเป็นของขวัญกับโลกใบนี้และตัวเอง ฉันตื่นนอนทุกวันด้วยความตระหนักรู้ดีว่า ฉันชาญฉลาดที่สุด ฉันเก่งที่สุด ฉันมีศักยภาพมากที่สุด ฉันมีความเป็นอัจฉริยะมากที่สุด ฉันทรงพลังมากที่สุด ฉันมั่นใจว่าฉันเก่ง ฉันมั่นใจว่าฉันขายดี ฉันมั่นใจว่าฉันเหลือเฟือ ฉันมั่นใจว่าฉันเติบโตแบบก้าวกระโดด ง่ายๆสบายๆ ฉันรู้สึกขอบคุณ ฉันสวย ฉันชาญฉลาด ฉันสนุกกับตัวเองในทุกๆวัน ฉันมีพลัง และมีชีวิตชีวา ฉันรักร่างกายตัวเอง ฉันรักลมหายใจของตัวเอง ฉันรู้สึกดีกับร่างกายและจิตใจของฉัน ฉันมีแรงจูงใจที่จะประสบความสำเร็จ ฉันรู้ตัวเองดีว่า ฉันมีทักษะและความชาญฉลาด อันไร้ขีดจำกัดของจักรวาล อยู่ในตัวของฉันอยู่แล้ว ฉันยอมรับความสามารถของตัวฉันเอง ฉันนับถือตัวเองที่สุด ฉันเคารพตัวเอง ฉันสำเร็จ ฉันเหลือเฟือ ฉันเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จ ฉันมีแรงบันดาลใจอย่างสูง ฉันควบคุมความคิดของฉัน ฉันควบคุมอารมณ์ของฉัน ฉันเป็นเจ้านายแห่งอารมณ์ ฉันเป็นเจ้านายแห่งความคิด มันง่ายที่ฉันจะประสบความสำเร็จ มันง่ายที่ฉันจะได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกๆวัน ง่ายๆสบายๆ เป็นเงินก้อนใหญ่ ใช้ได้เลย ง่ายๆสบายๆ มันง่ายที่ฉันจะประสบความสำเร็จ มันง่ายที่ผู้คนมากมายจะถูกดึงดูดเข้ามาหาฉัน และโอนเงินให้ฉันก้อนใหญ่ ง่ายๆสบายๆ ธุรกิจการงานของฉันเติบโต ง่ายๆสบายๆ ฉันอยู่กับปัจจุบันและฉันพร้อมแล้วที่จะประสบความสำเร็จในวันนี้ ฉันพร้อมแล้วที่จะประสบความสำเร็จในวันนี้ ฉันพร้อมแล้ว สิ่งดีเข้ามา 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 เงินก้อนใหญ่เข้ามา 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 ฉันค้าขายดี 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 ลูกค้าโอนเงินก้อนใหญ่ เข้าบัญชีฉันง่ายๆสบายๆ ลูกค้าโอนเงินก้อนใหญ่ เข้าบัญชีฉันง่ายๆสบายๆ ฉันได้รับโอกาสที่ดีในวันนี้ ฉันได้รับโอกาสที่ดีในวันนี้ ฉันทรงพลังมากในวันนี้ ฉันทรงพลังมากในวันนี้ ฉันศรัทธาและเคารพตัวเองอย่างที่สุด ฉันศรัทธาและเคารพตัวเองอย่างที่สุด ฉันรักตัวเอง ฉันพร้อมแล้ว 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 ฉันพร้อมแล้วด้วยความทรงพลัง ฉันพร้อมแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ